ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับบุคคลที่สูญเสียคนที่คุณรัก อันเกิดจากอุบัติเหตุค่ะ อย่างไรก็ดีเรามาดูกันนะคะว่ามีสิทธิ์สิทธิ์หนึ่งที่เราสามารถเบิกได้ นั่นคือสิทธิ์ความคุ้มครองของพรบอันว่าด้วยเรื่องการเบิกค่าสินไหมทดแทน หรือค่าปลงศพที่พรบให้ความคุ้มครอง กรณีที่ไม่ต้องพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด สามารถเบิกได้ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท กรณีนี้หลายคนยังไม่รู้นะคะ เพื่อให้การเบิกครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยความราบรื่น มาดูกันนะคะว่าเอกสารต้องใช้อะไรบ้าง เตรียมจดกันเลยค่ะ หนึ่ง ใบคำขอรับค่าเสียหายเบื้องต้น สอง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ประสบภัย และสำเนาบัตรประชาชนของทายาทผู้ที่จะเข้าไปติดต่อรับค่าสินไหมทดแทนครั้งนี้ สาม ใบมรณบัตรเพื่อแสดงว่าผู้ประสบภัยเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุ สี่ ใบบันทึกประจำวันหรือใบแจ้งความเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ และการเบิกค่าสินไหมจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป หากเราเตรียมความพร้อมไว้อย่างดี ด้วยความห่วงใยเออินชัวร์เรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ